อาทิตย์เคลื่อนเลื่อนลอยคอยให้ค่ำ เปรียบเหมือนคำว่าเกษียณเวียนมาถึง เมื่อผลงานผ่านพ้นไปให้คำนึง
ตั้งแต่พรุ่งนี้
ความลึกซึ้งจึงอาวรณ์ก่อนอำลา
เส้นทางที่เคยร่วมเดิน สุขทุกข์เคยร่วมเผชิ
เคยคู่เคียงเพียงร่วมงานเหมือนบ้านใหญ่
ญ ดีร้ายเคยร่วมฟันฝ่า
เมื่อจากไปให้คิดถึงคะนึงหา
ตำแหน่งหน้าที่ทุกอย่างที่ผ่านผ่านมา
ตลอดปีตลอดไปไม่โรยรา
ยุติลงตามเวลา
ถึงแม้ฟ้าจะมืดมิดคิดถึงกัน
ช้าเร็วก็เจอเหมือนกัน คนเก่าจากไป
นายทรงสิทธิ์พิมพ์วงศ์
ในวัยวันต้องเกษียณเพื่อให้คนใหม่แวะเวียน
เกิดเมื่อวันที่ สี่สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก
ปรับเปลี่ยนเป็นอยู่อย่างนั้น
เป็นบุตรของนายประวิทย์พิมพ์วงศ์
งานเลี้ยงอำลา
และ นางบัวไขพิมพ์วงศ์
มีค่ากว่างานสังสรรค์
ด้านครอบครัวสมรสกับนางหนูเภาพิมพ์วงศ์
แทนใจเพื่อนผู้ร่วมงาน
มีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคน
แด่ท่านเพราะคุณความดี รอยยิ้มน้ำตาในห่วงเวลาเดียวกัน
ประวัติการศึกษา
ก็เกิดจากความผูกพัน
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่
ในวันอำลาหน้าที่
เรียนที่โรงเรียนบ้านงิ้ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าถึงเจ็ด
คงความทรงจำ
เรียนที่โรงเรียนบ้านนาจาร
ที่เราทุกคนต่างมี
ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
ทุกความรู้สึกในคืนนี้
เรียนที่โรงเรียนบ้านดุงวิทยา
ล้วนมีมาจากหัวใจ
ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
ลาก่อนคนด
เรียนที่โรงเรียนหนองหานวิทยา
ี พรุ่งนี้อาจไม่เหมือนเก่า
ระดับปริญญาตรี
แต่เรายังคงมีเรา
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
คือสิ่งที่ต้องจำไว้
ประวัติการทำงาน
หน้าที่จบลง
เริ่มทำงานที่โรงเรียนบ้านสมวิไล
ชีวิตดำเนินต่อไป
เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
สิ่งที่เกษียณไม่ได้
ในตำแหน่งนักการภารโรง
คือรักห่วงใยและหวังด
จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบสาม ปี ในตำแหน่งช่างไฟฟ้า สี่ ตลอดระยะเวลาที่ทำการอยู่ที่โรงเรียนบ้านสมวิไล ท่านได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความมุ่งมั่นอย่างเต็มกำลังกาย และเต็มความสามารถมาโดยตลอด จึงทำให้เป็นที่รักใคร่ของคณะครู นักเรียน และชาวบ้านสมวิไล
รอยยิ้มน้ำตา ในห่วงเวลาเดียวกัน ก็เกิดจากความผูกพันในวันอำลาหน้าที่ คงความทรงจำที่เราทุกคนต่างมีทุกความรู้สึกในคืนนี้ล้วนมีมาจากหัวใจ ลาก่อนคนดี พรุ่งนี้อาจไม่เหมือนเก่า แต่เรายังคงมีเรา คือสิ่งที่ต้องจำไว้ หน้าที่จบลง ชีวิตดำเนินต่อไป สิ่งที่เกษียณไม่ได้ คือรักห่วงใยและหวังดี